สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการฟ้าหลังฝนค่ะกับสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีสถานีบรรเทาทุกข์ของเราค่ะ สุขใดเท่าร่างกายปลอดภัยปลอดโรคสุขภาพดูแลกันไว้เถิดสุขภาพดีเลิศมีค่ายิ่งกว่าทองสุขสมหวังทุกท่านเมื่อดื่มก้านตองอย่ามัวลังเล การลังเลคือล้มละลาย สุขได้เท่าร่างกาย ปลอดภัยปลอดโรคมาแล้วค่ะเสียงพิธีกรทองแดงแหลงใต้กับฟ้าพรทิพาเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะค่ะ อย่างที่บอกนะคะสถานีของเราสถานีบรรเทาทุกข์นะคะโดยเฉพาะทุกเรื่องเอ่อสุขภาพนะคะแล้วก็ทุกเรื่องพี่น้องทุกท่านที่เดือดร้อนไม่ว่าน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างอย่างเอ่อแล้วก็เพิ่มมาอีกก็คือน้ำประปาไม่ไหลก็อย่างที่บอกนะล่าสุดข่าวที่เราออกไปเพื่อที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าหลายท่านอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ออกสื่อ แต่สื่อของเราสื่อฟ้าให้ทีวีเป็นสื่อของประชาชนเป็นสื่อของคนจนและก็อย่างที่ฟ้าเน้นย้ำว่ารายการของฟ้านะคะก็จะพูดง่ายๆสไตล์ชาวบ้านชาวบ้าน ไม่ต้องพิธีรีตรองหรือว่าพิถีพิถัน หรือว่าต้องดัดเสียงนะแต่ของฟ้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของฟ้าทองแดงแหลงใต้อาจจะเสียงห้าวๆนะคะ ห้าวๆแต่ว่าจริงใจเกินร้อยค่ะมาแล้วค่ะช่วงเวลาสองทุ่มกว่าๆนะคะ และหลายๆท่านที่รอติดตามรายการสด ถ้าบอกคืนว่าสดท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าสอเสือดอเด็ก <laughs> อย่างเช่นตอนนี้ขึ้นว่าสอเสือดอเด็กแต่ว่าถ้าพอพูดว่าสดในช่วงรันเทปอย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยนะก็นั่งทำงาน ตอนนี้กำลังสร้างเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างเพจสร้างเว็บเอาละข่าวสารเรามีเยอะอ่า เฟซบุ๊กมีแล้วตอนนี้กำลังสร้างเพจที่จะ อัพเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพลงต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ค้นหาได้ง่ายด้วยนะคะก็เลยเมื่อคืนนั่งอยู่ก็มีหลายสายโทรเข้ามาคิดว่าฟ้าจัดรายการสดฟ้าสังเกตด้านบนไงถ้าหากว่าเป็นเทป <laughs> เทปนะสะกดง่ายๆเลยภาษาไทยอ่ะเห็นไหมคะแต่ตอนนี้สดๆของแท้ค่ะเอาล่ะช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าสาระเรื่องราวสุขภาพต่างๆที่หลายท่านรอคอยและส่วนเรื่องบรรเทาทุกข์นะฟ้าจะเปลี่ยนเวลาไปอยู่ช่วงตอนบ่ายนะคะ ฟ้าจะเปลี่ยน เรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหา ต่างๆที่พี่น้องร้องทุกข์ต่างๆนะไปอยู่ช่วงบ่ายนะคะ แล้วบ่ายบ่ายช่วงไหนเดี๋ยวเราจะหาเวลาลงแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราว สุขภาพก็ต้องมาเกริ่นกันถึงเรื่องทุกข์ของพี่น้องชาวบ้านกับรายการฟ้าหลังฝนนะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอทักทายพี่น้องประเทศลาวพี่น้องเอ่อมาเลเซียจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่ชมรายการของฟ้านะคะไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลางภาคอีสานหรือทุกๆภาคก็มาทักทายกันอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณที่ให้การตอบรับกับสาวใต้คนนี้อย่างดียิ่งนะคะแล้วก็หนึ่งข่าวที่อยากจะฝากไว้กับน้องแจ็คน้องจิ๋วหรือครอบครัวคุณศรีอำพรนะคะ ล่าสุดวันนี้ก็ได้คุยทางจากโรงพยาบาลหนองคายนะคะว่าเอ่อน้องแจ็คเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เห็นว่าเด็กอยากจะเข้าห้องพิเศษเพราะว่า อยู่ห้องรวมแล้วก็จะติดเชื้อโรคได้ง่ายหรือว่าติดเชื้อได้ง่ายอย่างเช่นน้องเพิ่งติดเชื้อแล้วก็เข้าโรงพยาบาลหรือว่าเข้าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเข้าห้องผ่าตัดใหม่ต้องกลับไปฟื้นพักฟื้นใหม่ในห้อง ไอ ซี ยู ก็คือไปผ่าตัดที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะการติดเชื้อหนองในสมองออกไปอะนะบางส่วนในที่ผ่าตัดก็คือเอ่อทางโรงพยาบาลได้แจ้งมาว่าน้องแจ็คอะ เอ่อไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลมาถึง ห้าหมื่น กว่าบาทแล้ว ฟ้าก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถึงได้เป็นหนี้ถึง ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วก็พอน้องจะเข้าห้องพิเศษทางโรงพยาบาลก็ตามกฎเขาก็ไม่ให้เข้าอะนะคะแต่ว่าน้องน่ะอาการดีขึ้นตามลำดับแต่ว่าฟ้าก็เลยได้ต่อสายหาน้องจิ๋วน้องจิ๋วก็บอกว่าปัญหาก็คือสะดุดเรื่องเงินเพราะว่าการรักษา น้องแจ็คตั้งแต่น้องแจ็คโดนยิงท่านผู้ชมคงจำได้ถ้ามีภาพขึ้นนิดหน่อยเพราะเราจะต้องเกริ่นก็คือว่าน้องจิ๋วเนี่ยบอกว่า ตั้งแต่รักษาน้องแจ็คมาหมดไปเกือบ สามแสน แล้วค่ะท่านผู้ชมเงินสดที่ว่า จ่ายค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวเนี่ยน้องเสียไปเกือบ สามแสน แล้วเรามานั่งคิดว่า เด็กๆห้าคนห้าชีวิตเนี่ยนะคะ เงิน สามแสน ไม่ใช่น้อยเลยที่รักษาน้องจิ๋วนะคะรักษาน้องแจ็คนะคะซึ่งน้องจิ๋วพี่ชายคนโตก็คอยวิ่งหาเงินอย่างเดียว แล้วก็เลยได้สอบถามน้องจิ๋วก็ยอมรับว่าไม่มีเงินใช้เงินไปถึงเกือบ สามแสน แล้ว ก็เลยยังค้างโรงพยาบาลอยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทค่ะท่านผู้ชม แต่น้องจิ๋วก็รับปากฟ้าในวันนี้ว่าจะไป หยิบยืมเงิน ไปคุยกับญาติพี่น้องนะคะแล้วก็จะมาเคลียร์ทางโรงพยาบาลอีก ห้าหมื่น กว่าบาท น้องน้องน้องแจ็คถึงจะได้มาพักฟื้น ห้องพิเศษได้นะคือจริงๆแล้วนะอย่างที่บอกว่า โรงพยาบาลเนี่ย ใจดีมาก ไม่ว่าการดูแลรักษาเนี่ยทั้งคุณหมอคุณพยาบาลนี่เต็มที่ แต่อย่างที่บอกทุกการ ขับเคลื่อนย่างก้าวนะคะ มันต้องใช้เงินนี่คือภาพล่าสุดนะท่านผู้ชม ภาพล่าสุดของน้องแจ็คอย่างที่เราเห็นว่าดีใจมากตาข้างฝาหลังจากผ่าตัดครั้งที่สองนะคะ ลืมได้แล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> ซึ่งดีใจมากนะแผลติดเชื้อก็ตรงนั้นละค่ะ ตรงที่มีผ้าสก๊อตติดนั่นแหละค่ะ ก็คือนี่ป้าที่คอยเฝ้าอยู่ตอนนี้น้องก็ยังพักฟื้นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราควรที่จะส่งกำลังใจให้น้องและพี่น้องประเทศลาวนะคะ ก็ช่วยสนับสนุนน้ำสมุนไพรก้านตอง ม่วงชื่นเพื่อจะให้น้องมีเงินมารักษาเพราะเราไม่ได้อะไรเลยนะ มีการส่งภาพมา นี่นี่เห็นไหมคะว่าเป็นภาพล่าสุดสดๆยิ้มให้แม่ฟ้า <laughs> คืออย่างที่บอกนะว่าเห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะคะว่าน้องอาการดีขึ้นเอาขออีกภาพหนึ่งเนาะภาพมันรู้สึกว่าภาพเต็มๆที่น้องเอ่อคือภาพนี้นะแล้วก็จะมีคำพูดอีกได้แล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เอ่อก็คือเอ่อไปอีกจะมีข้อความเนาะ จะมีข้อความก็คือที่ว่าอ่านี่ค่ะคุณฟ้าคะอยากให้คุณฟ้าโทรมาคุยกับน้องเอ่อทางโรงพยาบาลเรื่องห้องพิเศษคือจะให้คุยเรื่องห้องพิเศษให้หน่อยเพราะว่าทางน้องจิ๋วเนี่ยไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลค้างไว้ถึง ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วก็ทางคุณหมอคุณพยาบาลก็เลยไม่กล้าที่จะให้เข้าห้องพิเศษนะคะเพราะต้องตามกฎนะโรงพยาบาลเนี่ยอย่างที่บอกค่าใช้จ่ายสูงก็เลยต้องเข้าใจแล้ววันนี้ก็ฟ้าก็ได้โทรไปหาคุณพยาบาลหรือคุณหมอก็ไม่รู้อะค่ะแต่ไม่ได้สอบถามรายละเอียดมากแต่ว่าท่านก็คุยดีแนะนำสิ่งต่างๆให้มาเยอะจนฟ้าได้คุยกับน้องจิ๋วแล้วได้ผลสรุปว่า น้องจิ๋วก็กลับไปแล้วค่ะข้ามฝั่งไปประเทศลาวไปหาเงินเพื่อที่จะมาจ่ายให้กับน้องแจ็คที่โรงพยาบาลเพื่อพักฟื้นต่ออ่ะทีนี้ข่าวนี้เรามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะเด็กคิดดีทำดีนะคะแต่ว่าเรามันตั้งตั้งคำถามนิดนึงว่านายบุญชูเนี่ยฆ่าคนตายฆ่าแม่ฆ่าน้องแต่น้องไม่ตายเนี่ยถามว่านอกนอกเหนือจากการติดคุกแล้วเนี่ยกฎหมายไทยเนี่ยไม่มีรองรับในการที่ว่ามาเยียวยาเลยเหรอคะ เยียวยาผู้เสียชีวิตเยียวยาคนที่บาดเจ็บอย่างเช่นน้องแจ็คเนี่ย นอนโรงพยาบาลร่วมสองเดือนแล้วนะคะตั้งแต่แม่เสียชีวิตโดนยิงพร้อมกันนะนะ ไม่มีหน่วยงานไหนไปช่วยน้องสักบาทเดียวเลยค่ะมิฉะนั้นเราไม่เข้าใจว่ากฎหมายไทยเป็นอย่างไรหรือว่าหน่วยงานไหนที่จะช่วยเหลือทางครอบครัวผู้สูญเสียบ้างเพราะผู้ยิงผู้ฆ่าเขาก็คือคนจังหวัดหนองคายนะนายบุญชูคนหนองคายและถูกยิงที่หนองน้องเนี่ยถูกยิงที่หนองคาย มิฉะนั้นเราไม่เข้าใจกฎหมายไทยนายนายบุญชูถ้าติดคุกแล้วเนี่ยติดคุกอย่างเดียวเนี่ยสาสมแล้วเหรอไปชดใช้แค่ในคุกอย่างเดียวสาสมแล้วเหรอขอฝากทิ้งท้ายกับเรื่องนี้และเราต้องติดตามผลกันต่อไปนะคะกับครอบครัวคุณศรีอำพรซึ่งเป็นคนประเทศลาวนะคะซึ่งเป็นคนดีมากๆไทยลาวเราก็คือมีหัวใจเหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้อย่างเช่นนายกสำเริงนายกอบตสำเริงนะสำเริงทองศรีนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีประชาชนร้องเรียนเยอะแยะมากมายนะคะอย่างก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องราวสุขภาพเราก็ต้องมาพูดกันหน่อยว่า นายกสำเริงทองศรีนะคะท่านเป็นนายกมาสองสมัยขอประชาชนฝากถามมาว่าชีวิตของท่านทั้งชีวิตก่อนหน้านี้ท่านอยู่อย่างไรท่านมาเป็นนายกสองสมัยท่านสามารถไปซื้อที่ มีเงินไปซื้อที่ทางพิษณุโลกไว้เยอะแยะไม่รู้กี่ไม่รู้กี่ไร่นะคะพูดได้เลยร่ำรวยผิดปกติและก็ยังไปซื้อที่ทางภาคเหนือด้วยซื้อที่จากภาคเหนือเยอะแยะมากมายในช่วงระยะเวลาที่ท่านมาเป็นนายกอบต แต่ถามนายกสำเริงทองศรีหน่อยว่าประชาชนหมู่หกประชาชนหมู่เก้าและประชาชนอื่นๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของท่านเดือดร้อนเยอะแยะมากมายงบประมาณเยอะแยะมากมายที่ทางหน่วยงานเขาหน่วยงานรัฐบาลต่างๆหรือจุด ต่างๆที่เขามีงบมาให้ ถูกเปิดโปงมาเยอะแยะมากมายแต่ท่านก็ทำหน้าด้านหน้าชาหน้าตายนิ่งเฉยนะคือล่าสุดอย่างที่บอกว่าที่ร้องเรียนมาเกี่ยวกับน้ำประปาเนี่ย ไม่มีใช้เลยหนึ่งเดือนกว่าๆท่านผู้ชมประชาชนอัดคลิปมาก็เยอะแต่ทำไมหน้านายกคนนี้หน้าด้านจัง นายกสำเริงทองศรีนี่ถ้าพูดภาษาบ้านเราโคตรเลวโคตร <laughs> โคตรเฮียเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมที่เราเห็นสภาพไฟฟ้าที่โดนตัดโดนดึงไปเนี่ยเพราะนายก สำเริงทองศรีเนี่ยกินงบของประชาชนไปก็คืออย่างที่บอกว่าน้ำไหลไม่ไหลมากี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ความรับผิดชอบของนายกสำเริงทองศรีของหมู่เก้านั้นน้ำจะไหลไม่ไหลหรือไหลไหลติดติดขัดขัดหรือมีปัญหาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ต้องไปเก็บน้ำประปาประชาชนต้องจ่ายทุกเดือนค่ะท่านผู้ชม ประชาชนต้องจ่ายค่าน้ำประปาทุกเดือน แต่ว่านะล่าสุดเดือนกว่าที่แล้วเนี่ยก็ทางการไฟฟ้าได้มายกหม้อหรือมาตัดไฟไปนะคะ พอสอบถามนะพอท่าน สมาชิกอบตหมู่เก้าได้สอบถามไปทางการไฟฟ้าทางการไฟฟ้าแจ้งมาว่า นายกสำเริงเนี่ยหรือคนที่รับผิดชอบเนี่ยไม่จ่ายค่าไฟอ่าไม่จ่ายค่าไฟแล้วงบประมาณประชาชนไปไหนเก็บค่าน้ำทุกเดือน มันเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของนายกสำเริง อ่าทีนี้ทางสมาชิกอบตหมู่เก้าก็ได้โทรถามนายก นายกก็พูดไปไปแถไปเรื่อยนะคะก็เราก็ไม่พูดต่อแต่ผลที่สุดก็ผ่านมาถูกตัดหม้อตัดไฟไปเดือน กว่าๆเนี่ยประชาชนขาดน้ำมาเดือนกว่านะคะประชาชนขาดน้ำมาเดือนกว่าไปร้องขอมาอย่างต่อเนื่องนี่บินที่ประชาชนเอามาแฉนะไปเก็บทุกเดือนไปเก็บบินค่าน้ำทุกเดือนนะนายกแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วปล่อยให้เขามายกหม้อไฟตัดไฟไปความเลวร้ายอ่าช่วยตอบคำถามประชาชนด้วยทำไมคุณทำได้ขนาดนี้เอาละ เมื่อก่อนประชาชนตรงพื้นที่หมู่หกหมู่เก้าหรือแถวนั้นเนี่ยเขาไม่มีปากไม่มีเสียงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีสื่อของประชาชนโดยเฉพาะฟ้าคนนี้เป็นลูกคนใต้คนสุราษฎร์ด้วยนะคะเอาละนะถามหน่อยว่างบที่เขาให้มาล่าสุด แปดแสน บาทอะที่มาปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับประปาของหมู่เก้านี่แหละท่านเอาไปไหน ท่านเอาไปไหน แล้วก็พื้นที่ที่ถนนขาดประชาชนจะเอาปลามาเลี้ยงกันแล้วบอกว่าจะเปลี่ยนอาชีพใหม่จากตัดยางกรีดยางเนี่ยจะมาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาบนถนนกันแล้วอายไหมนายก ผ่านมานะคะถึงใครด่าก็เท่า ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา นะงบประมาณต่างๆที่เขาไปถกกันในห้องประชุมมี สมาชิกหรือคนใกล้ชิดใกล้ชิด กับท่านนายกสำเริงได้ส่งข้อมูลมาทางสถานีเราทั้งหมดนะท่านผู้ชมแต่เรายังไม่เปิดเผยนะ ความชั่วร้ายของนายกสำเริงนี่ไม่ธรรมดาค่ะเราต้องติดตามไปเรื่อยๆเอาละสตงปปชตรวจสอบแล้วนะคะ แล้วก็ให้ส่งงบที่โกงไปคืนถึงแม้ในเบื้องต้นตรวจสอบไปก่อนแล้ว สี่หมื่น ก็ยังไม่คืนให้นะท่านผู้ชมคอยดูนะส สตงกับปปชเนี่ย เริ่มที่จะตรวจสอบแล้วก็เล่นงานนายกสำเริงทองศรีแล้วแต่ว่าประชาชนจงรู้ไว้ทั้งหมดว่า นายกสำเริงทองศรีเป็นอย่างไรฟ้าไม่ได้รู้จักประชาชนคนไหนเป็นการส่วนตัวไม่ได้รู้จักนักการเมืองท้องถิ่นเป็นการส่วนตัวสิ่งที่ฟ้าพูดคือเรื่องจริงความจริง เราอยากจะทำบุญช่วยเหลือประชาชนให้มีทางเข้าทางออกถนนที่เขาเรียกว่าสะดวกสบายหรือเอ่อเวลาคนเจ็บป่วยหรือนักเรียนนะนักเรียนจะไปโรงเรียนให้สะดวกสบายเหมือนกับถนนตรงหมู่อื่นบ้าง ถนนหมู่หกเนี่ยถูกทอดทิ้งหรือถูกลืมมาเป็นระยะเวลา เอาเป็นง่ายๆว่าสามสิบปีแต่ว่าถนนนี้ถูกสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้ว คำตอบนี้ งบประมาณต่างๆที่นายกบอกว่าเอาไปปรับปรุงนายกพูดออกมาเองผ่านสื่อเราว่าใช้ไปเก้าล้านบาทงบเก้าล้านบาททำตรงไหนประชาชนถามว่าคุณทำตรงไหนคุณก็ทำหน้าบ้านคุณไง เอาผลที่สุดว่าตอนนี้ทั้งถนนนะประชาชนเดือดร้อน ทั้งน้ำประชาชนเดือดร้อนไม่พอตอนนี้ยังมีการโกงงบประมาณซื้อเครื่องพ่นด้วยค่ะท่านผู้ชม เครื่องพ่นนะคะ เครื่องพ่นเนี่ยในงบประมาณซื้อในราคา ไม่กี่หมื่นบาท เออแต่นายกเบิกสองตัวแสนกว่าบาท คำตอบและคำถามมาเรื่อยๆเอาเป็นว่าเราต้องติดตามกับพี่น้องประชาชนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับเขต รับผิดชอบของนายกสำเริงทองศรีไม่ว่ากินงบประมาณของน้ำประปาหรือกินงบประมาณของการ บำรุงนะ ถนนหรือ อะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วนายกรวยผิดปกติมาจากไหนไปซื้อที่ซื้อทางทั้งพิษณุโลกและก็ทางภาคเหนืออันนี้ประชาชนฝากมาค่ะอืม แค่นี้ก่อนนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะกับรายการ จริงๆแล้วรายการนี้ช่วงเวลานี้ฟ้าหลังฝนก็คือเป็นรายการสุขภาพแต่ว่าเราก็มาบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องคุณยายนะคุณยายจงสบายดีบ้านใกล้เสร็จแล้ว <laughs> คุณยายจงของเราวัยแปดสิบปีที่ว่าโดนนางดอกไม้นางคนใจร้ายที่จังหวัดราชบุรีกับผัวตำรวจหรือสามีตำรวจปิดกั้นทางเดินนั้นนะคุณยายไม่ได้อยู่บ้านหลังเดิมแล้วก็มีผู้ใจดีก็คือคุณเดือนได้มาสร้างบ้านใหม่ใกล้เสร็จแล้วมีภาพด้วยนะแต่ว่าอัปเดตแค่นี้ก่อนนะถือว่าสิ่งที่เราช่วยเนี่ยค่อยๆดีตามลำดับเอาละเราก็ต้องช่วยถึงที่สุดนะ เอาเป็นว่าเอาเรื่องราวต่างๆเรามาเกริ่นแค่นี้ทีนี้พี่น้องประชาชนน่ะที่คนที่รักสุขภาพเรามาพูดกันว่าหลายๆท่านนะคะอยากโทรมาพูดคุยหลายๆท่านอยากจะปรึกษาแต่ช่วงนี้ก็สามารถปรึกษาหลังไมค์ได้ถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้สด นะหรือฝากคำถามถ้าสมมุติว่าโทรมาทางทีมงานเนี่ยก็สามารถฝากคำถามหรืออยากจะคุยกับน้องฟ้าอ่ะก็บอกเจาะจงมาเลยเด็กก็จะเอามือถือโทรศัพท์มาให้ฟ้าคุยแต่ในช่วงนี้นะคะก่อนที่เราจะเปิดสายเราก็ต้องมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ Fahhai TV อยู่ได้มาทุกวันนี้แล้วฟ้าก็ดื่มเข้าปีที่แปดแล้วนั้นก็คือน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นค่ะ การตอบรับกับน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นดีมากๆค่ะ และเมื่อวันก่อนที่ฟ้าได้เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มาจัดเพื่อที่จะ คืนความสุขแล้วก็จัดโปรนะคะก็การตอบรับหลายท่านไม่เพียงพอค่ะ บอกว่าอยากได้บางท่านก็ขอซื้อเอาล่ะถ้าซื้อน้ำมันขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาจัดเพิ่ม ขอมาอีกยี่สิบชุดนะคะ เป็นอันว่าวันนี้นะท่านผู้ชมโปรสำหรับแฟนคลับนะน้ำมันสกัดเย็นน่ะฟ้าให้หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะฟ้าจะบอกให้หลายๆท่านได้ทราบได้รู้ว่าที่มันตกตะกอนคืออากาศเย็นแล้วก็ในห้องแอร์นั้นที่เราเห็นสีขาวๆนั้น แต่ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่ปกติอย่างเช่นขวดนี้ที่ฟ้าเพิ่งถือ เข้ามาเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ห้องแอร์หรืออยู่ในภูมิปกตินะคะก็จะเป็นสีใสๆนะคะแล้วท่านไม่ต้องห่วงท่านไม่ต้องกลัวอย่าไปหลงเชื่อฝรั่งอย่าไปหลงเชื่อต่างชาติที่หลอกเรามาตั้งนาน ว่ากินน้ำมันมะพร้าวหรือว่ากินกะทิบ้านเราแล้วไม่ดีโอ้โหงานวิจัยเพื่อที่ออกมาตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วก็ออกออกงานวิจัยออกมาเรื่อยๆและออกมาหลายปีแล้วว่า เราถูกหลอกของที่ดีที่สุดก็คือน้ำมันมะพร้าวของเรานั่นเองไม่ว่าจะแกงกะทิ หรือ สกัดมาเป็นรูปแบบน้ำมันมะพร้าวอย่างที่บอกประโยชน์เยอะแยะมากมายค่ะท่านผู้ชมถึงแม้เราจะเห็นว่าอยู่ในอากาศเย็นก็จะเป็นรูปแบบขาวๆแบบนั้นแต่ถ้าอุณหภูมิมีความอบอุ่นอย่างเช่นตัวเราตัวเราไม่ใช่เย็นนะคะท่านผู้ชมถ้าตัวเราเย็นก็คือหมายถึงคนตาย แต่ถ้าร่างกายของเราตามปกติแล้วจะมีอุณหภูมิที่พอดีแล้วก็จะทำให้ระบบเผาผลาญน้ำมันสกัดเย็นที่เรากินเข้าไปในร่างกายอย่างท่านผู้ชมจะกลับมาเห็นว่าถ้าไปอยู่ในอุณหภูมิร่างกายของเราก็คือจะสีใสอย่างที่ฟ้าวางอยู่ตรงหน้า อันนี้คือข้อเปรียบเทียบที่ฟ้าอยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนี่เราไม่วางห้องแอร์เราจะวางอยู่อุณหภูมิปกตินะซึ่งอุณหภูมิปกติซึ่งวางไว้นอกห้องที่ไม่มีห้องแอร์ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะแล้วถ้าเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราก็จะไม่อิ่มตัวค่ะ จะเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวแล้วน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าดื่มเข้าไปแล้วหนึ่งช่วยกันนี่เห็นไหมคะนี่ก็คืออยู่ในอุณหภูมิปกติที่ฟ้าเพิ่งถือเข้ามา แล้วเวลาเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราเขาจะช่วยดักจับไขมันตัวเลว หรือไปช่วยเรื่องระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น ไปบำรุงร่างกาย ปรุงอาหารก็ทำให้มีประโยชน์กับอาหารนั้นๆดีกว่าไปใช้น้ำมันพืช แล้วก็มันอาจจะแพงกว่าน้ำมันพืชเพราะคุณค่าและประโยชน์มากมายกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ และสิ่งสำคัญเป็นของไทยๆของเรานะคะ แล้วก็ใช้ทาผมหรือว่าเขาเรียกว่าทาเส้นผมไม่นุ่มสลวยแต่ไม่ต้องใส่เยอะหลังจากสระผมเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกนี่วันนี้พอเป่าหมาดๆไม่ได้หนีบได้เนิบ <laughs> สระผมแล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวนิดนึงก็เป่าเป่าเป่าแล้วก็มาออกรายการเลย แล้วก็ใช้ยาสระผมบุญว่าของฟ้าไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วก็หลายท่านบอกว่าอ้าวน้องฟ้าบอกว่าทาผิวได้ไหม ที่ยืนยันไปคำเดิมว่าทาได้ค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะเราทาสักพักหนึ่งมันจะซึมซาบสู่ผิวหนังและทำให้ผิวหนังเราชุ่มชื้นค่ะ เพราะมันเป็นน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ไม่มีส่วนผสมอะไรน้ำมันแท้ก็คือสกัดมาจากน้ำมันมะพร้าวบ้านเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำไมถึงพูดยาวจังทั้งที่ไม่ได้ขายบอกให้ท่านผู้ชมได้หูตาสว่าง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราสามารถซื้อได้ที่ เอ เอส ที วี เอส ที วี เนี่ยถ้าฟ้ารู้จักนะหรือว่าสันติอโศกเนี่ยจะเป็นผู้นำแห่งน้ำมันมะพร้าวเลยนะคะอย่างของช่อง เอส ที วี ที่เราเห็นนะหรือว่าทางสันติอโศกนะทางญาติธรรมนะเขาจะมีการเกี่ยวกับเอ่อหรือว่าเอ่อช่องเมื่อก่อนเขาเรียกช่อง เอฟ เอ็ม ตอนนี้ไม่รู้เรียกช่องอะไรนะก็คือถ้าเป็นเข้าไปเราจะเห็นน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ทาง เอส ที วี เขาก็ขายขวดหนึ่งใหญ่นะคะแต่ว่าหลายร้อยบาทแต่ว่ามันคุ้มค่ามีทั้งแบบ ไว้ทอดหรือโดยรวมแบบนี้รวมใช้ได้หมดเลยแบบนี้ทั้งผัดทั้งทาทั้งกิน กินวันหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะ นะก็จะทำให้ระบบร่างกายเราแข็งแรงขึ้นระบบหมุนเวียนเลือดอย่างที่บอกว่าจะไปช่วยดักจับไขมันหรือคอเลสเตอรอลที่มันสะสมในร่างกายของเราน้ำมันมะพร้าวจะเป็นตัวช่วยไม่มีผลข้างเคียงค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างที่ฟ้าบอกว่าเราอย่าไปหลงเชื่อต่างชาติเราจงเชื่อมั่นในงานวิจัยต่างประเทศก็เริ่มเอาไปวิจัยส่วนนักวิจัยไทยเราไปคิดค้นกันแล้วนะคะเราถูกหลอกมาตั้งนานกินแกงกะทิระวังนะไขมันสูงอ้วนนะที่แท้จริงถูกหลอกหมดเลยค่ะท่านผู้ชมประโยชน์มากมายกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะวันนี้นะคะเราไม่ได้ขายที่มานั่งพูดให้ยาวๆไว้ท่านผู้ชมได้รู้ถึงสรรพคุณให้รู้จักคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของไทยๆของเราโดยเฉพาะมะพร้าวเนี่ยปลูกกันเยอะโดยเฉพาะเกาะสมุย หรือหลายๆจังหวัดประจวบชุมพร นครหาดใหญ่นะก็มีเยอะนะสุราษฎร์ก็มีเยอะนะต้นมะพร้าวหรือบ้านเราก็เรียกต้นพร้าวต้นพร้าวตอนเด็กๆก็หัดปีนเมื่อแหละ <laughs> ตอนเด็กๆหัดปีนเน่นพอเอาเอาเอาไอ้นี่นะพักมาพันข้าสองข้าง มันจะมีไอ้นี่มีมีต้นพร้าวนะมีเยอะแต่มันมีพร้าวกะทิอยู่ต้นหนึ่งพอไม่ขึ้นต้นอื่นไหมพอขึ้นต้นพร้าวกะทิให้ลูกกินไม่ใช่รุ่งรุ่งไม่มา <laughs> ก็เคยเห็นตอนพ่อปีนต้นมะพร้าวใช้ผ้าขาวม้าผูกสองข้างขาแล้วก็ปีน ปีนขึ้นไปคิดภาพก็เป็นเอามะพร้าวกะทิมาให้ลูกกินนะนะ ตอนเด็กๆก็ยังไม่ค่อยรู้ประโยชน์แต่รู้แต่มันอร่อยอ่ามันอร่อย พอพูดถึงมะพร้าวก็ทำให้น้ำลายไหล แต่เป็นอันว่านะกินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะทำให้ระบบขับถ่ายไขมันหรืออะไรต่างๆไป search ใน Google ได้ว่าน้ำมันมะพร้าวช่วยอะไรท่านได้อ่ะวันนี้ค่ะสำหรับโปรยี่สิบชุดอ่ามาแจกเพราะอะไรเพราะวันนั้นตอบรับดีแล้วก็สำหรับสายวันนั้นที่โทรติดเนี่ย ที่ว่ามันมีปัญหาระบบเสียงแล้วก็ไม่ได้หยิบฉลากอ่ะจำไม่ได้ทีมงานต้องเช็คให้ด้วยเดี๋ยวใส่รวมมาด้วย มาหยิบใหม่วันนี้เพราะว่าวันนี้จะจัดเช่นเคยปกติน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นของเราขวดละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่แพ็คคู่สองขวด สองพันหกร้อย บาทซื้อสองขวดรับฟรีไปเลยน้ำมันมะพร้าวสองขวดค่ะซื้อหนึ่งขวดต่อหนึ่งขวดแล้วก็ไม่ใช่ขายราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยนะแต่ต้องซื้อแพ็คคู่นะคะท่านผู้ชมถ้าท่านซื้อขวดเดียวน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นขวด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าแพ็คคู่น้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นสองขวดจะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไป ขวดต่อขวดก็เท่ากับซื้อสองขวดได้น้ำมันมะพร้าวไปสองขวดต้องโทรจองในช่วงรายการสดนะคะ อย่างเช่นวันนั้นหลายท่านก็โทรมาแม้กระทั่งพอจบรายการไม่ใช่จบสี่วันนั้นเสียงไม่มีก็ยังโทรมาจองกันเยอะแยะเลยเสียงคือหมายถึงเสียงระบบเสียงของเรามันเสียวันนั้นก็เลยจัดสดไม่จบอ่ะวันนี้มาบอกกันว่า โปรโมชั่นพิเศษซื้อสองขวดกับม่วงชื่นจะได้น้ำมันมะพร้าวแถมเลยค่ะสองขวดนะคะยี่สิบชุดเท่านั้นโทรมาจองได้เลยตอนนี้สามารถโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด สาม สาม แปด หรือ ศูนย์ หก เอ่อ ศูนย์ ไม่ใช่ ศูนย์ หก หนึ่ง อยู่นี่ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด ห้า ค่ะแล้วทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง เปิดสายสิเปิดสายแต่ว่าก่อนที่จะเปิดสายเดี๋ยวมาแนะนำเรื่องส่วนผสมต่างๆของน้ำม่วงชื่นและเดี๋ยวพักเบรกแล้วค่อยเปิดสาย อย่างที่บอกนะท่านผู้ชมว่าน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นของเรามีส่วนผสมเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นผักก้านตองใบเจียวกู้หลานเถาวัลย์เปรียงมะขามป้อมองุ่นดำกระชายดำ นะคะแล้วตอนหลังเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาจะหลบองุ่นดำไปแล้วก็มาใส่ตัวอื่นแทนมีหลายท่านเนี่ยนะสงสัยมากเลยนะ ว่าองุ่นดำหายไปไหนไม่ได้หายค่ะที่อาจารย์เปลี่ยนก็คือหลบ <laughs> หลบของปลอมมาบอกให้เข้าใจว่าองุ่นดำยังอยู่เหมือนเดิมแต่เพิ่มตัวอื่นเข้ามาบางตัวใส่บางตัวไม่ใส่ข้างขวดเพื่อจะหลีกเลี่ยงการปลอมแปลงของแต่บอกได้เลยม่วงชื่นคือส่วนผสมที่เข้มข้นที่สุดแล้วอย่าไปหลงฟังว่าช่องอื่นมีพิธีกรชื่อฟ้าขายสามขวดแถมหนึ่งไม่ใช่ของเราของเราของแท้ของอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตของที่ดีที่สุดก็คือม่วงชื่นเท่านั้น ม่วงชื่นขวดสี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยม มีขวดหนึ่งอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ นี่ยังมีส่วนผสมอันเดิมหรือเปล่าตอนหลังนี่เปลี่ยนแล้วนะ เอ่อไม่มีองุ่นดำแล้วข้างขวดตอนนี้นะ ต้องมีอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ยน้ำเถาวัลย์เปรียงน้ำลูกมอมชะเอมอ่าเพิ่มชะเอมขึ้นมาแล้วก็เอาองุ่นดำหลบเข้าไปนะคะก็คืออีกอื่นๆอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมายถึงหนึ่งในนั้นคือองุ่นดำยังอยู่เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมมีหลายท่านนะเก่งมากเลยแฟนคลับของของฟ้าของอาจารย์อุบลเนี่ยขนาดเรายังไม่ได้บอกนะหลายท่านก็สังเกตข้างขวดเอ๊ะมันเปลี่ยนไปนะไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยอยู่ข้างในนั่นแหละเพียงแต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องสลับ หลบไปบ้างเพื่อที่จะป้องกัน อของปลอมลอกเลียนแบบนะคะ เอาล่ะท่านผู้ชมในช่วงนี้นะคะอย่างที่ฟ้าบอกว่าส่วนผสมหลักที่ท่านอยากจะรู้ว่าผักก้านตองใบเจียวกู้หลานเถาวัลย์เปรียงมะขามป้อมมังดุอุ่นดำกระชายดำช่วยเหลืออะไรได้บ้างท่านไป search ใน Google ได้แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้กินผักไม่ค่อยได้กินผลไม้สมุนไพรก้านตองคือตัวตัวช่วยที่ดีและก็อย่าลืมว่าม่วงชื่นเท่านั้นนะคะเอาล่ะท่านมีปัญหานั่งก่อโอ้ยลุกก่อโอ้ยหรือนอนไม่หลับท้องผูกปวดเมื่อยมือชาเท้าชาตื่นเช้ามาก็มีอาการมึนงงหัว หรือเขาเรียกว่าบ้านหมุน ถ้าท่านกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านเปลี่ยนแน่นอนค่ะ หรือถ้าท่านยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนท่านซื้อไปดื่มแล้วสองขวดตอบโจทย์ไม่ได้ ไม่เห็นผลเท่าที่ควรนะ หรือไม่ดีไม่ถูกใจ ฟ้าบอกแล้วว่าท่านซื้อไปสองขวด ฟ้าก็ยินดีคืนเงินให้กับท่านไปสองพันหกท้าพิสูจน์ขนาดนี้แล้ว ไม่ลองก็ช่วยไม่ได้แล้ว เพราะสุขภาพดีๆมีอยู่ที่นี่เท่านั้นกับช่อง Fahhai TV ย้ำว่าที่ท่านไปฟังพิธีกรช่องอื่นมาเลียนแบบว่าชื่อฟ้าไม่ใช่ฟ้าอย่าหลงนะ อย่าหลงนะ อย่าหลงนะ บางท่านผู้สวตาไม่ดีพอเปิดหมุนไปผิดช่องบอกน้องฟ้าบอกฉันอยู่เนี่ย ว่าซื้อสามแถมหนึ่งเนี่ย จัดรายการอยู่เนี่ย พิธีกรชื่อฟ้าบอกไม่ใช่ฟ้า นั่นมันชื่อสมุนไพรก้านตองอะไรล่ะของแท้ต้องม่วงชื่น ให้จำว่าม่วงชื่นเท่านั้น <laughs> ม่วงชื่นดีที่สุดเข้มข้นที่สุด เอาล่ะช่วงนี้ท่านผู้ชมสามารถโทรมาจองได้ แล้วก็มีวันนี้นะมีภาพจากน้องจิ๊บส่งมาจากทางภาคใต้สำหรับแฟนคลับน้องจิ๊บที่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่น เดี๋ยวในช่วงที่สองเรามาดูกันว่ามีใครบ้าง แต่ช่วงนี้ท่านสามารถโทรมาจอง กับที่ฟ้าจัดโปรซื้อสองเอ่อซื้อม่วงชื่นสองขวดแถมไปเลย น้ำมันมะพร้าวฟรีๆสองขวดกับสุขภาพดีๆ ซึ่งท่านสามารถดื่มได้ทาผิวได้ใส่เส้นผมได้ปรุงอาหารได้ ทุกอย่างมีแต่ผลดีไม่มีผลเสียต่อท่าน ช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวเปิดสายเลยค่ะ เปิดเข้ามาแล้วเปิดสายเลยค่ะ ช่วงนี้พักเลยค่ะ